ถ้ารับมาแล้วรีบวาง ตัวเราใจเราจะเบาลง แม้ว่ารู้ว่าสิ่งที่เขายื่นมา ถ้ารับไว้แล้วจะทำให้ชีวิตหนัก แต่บางครั้งเราอาจจำใจต้องรับเอาไว้ เพื่อไม่ให้ก้อนหินก้อนใหญ่ตกใส่เท้า คงต้องมีสักครั้งหรือหลายๆครั้งในชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญกับปัญหาของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดกับความทุกข์ ไม่เท่ากันคือภูมิคุ้มกันชีวิต ที่จะหลั่งออกมาปกป้องหัวใจ หนทางที่จะเดินไปสู่ความสุขอย่างแท้จริง จึงไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะหลบหลีกความทุกข์ได้เท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าใครจะรู้ว่าเรื่องไหนคือปัญหา และเรื่องไหนคือความธรรมดาของชีวิต ความไม่สะดวกต่างๆที่เราเจอในแต่ละวัน เป็นเหตุผลที่ทำให้เรามีความทุกข์ ซึ่งบางเรื่องก็คือปัญหาที่ต้องแก้ไข แต่บางเรื่องก็ไม่ใช่ เรื่องบางเรื่องมันเป็นแค่ความจุกจิกขัดข้อง ไม่ใช่ปัญหาที่ต้องเก็บมาทุกข์ ถ้าเราไม่รู้จักจัดการละวาง ต่อให้ชีวิตดีสักแค่ไหน เราก็จะกลายเป็นคนสุขไม่เป็น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นปัญหาหมด หลายคนคงเคยรู้สึกว่าเวลาชีวิตเจอเรื่องแย่ๆเข้าสักเรื่อง เรื่องอื่นๆจะพากันแย่หมด เป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าปัญหารุมเร้า ทุกเรื่องจะพากันสุมเข้ามาในชีวิตเราอย่างพร้อมเพรียง จริงๆไม่ใช่เพราะว่าเราโชคร้าย เรื่องร้ายจึงได้รุมเร้า แต่เป็นเพราะเราเก็บเอารับเอาทุกเรื่องมาใส่ไว้ในหัวใจ เรื่องเล็ก เรื่องน้อย เก็บไว้หมด ไม่ละไม่วาง ไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกับเพื่อน มีปัญหากับเจ้านาย หรือได้ข่าวว่ามีคนนินทาว่าร้าย ให้ใจเราเดือดปุดๆ แม้กระทั่งฝนตก รถติด น้ำท่วม ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุม เรื่องเล็กที่ดูคล้ายเรื่องใหญ่ จะทำให้ชีวิตเราหนักที่สุด เพราะมันทำให้อารมณ์เราแกว่งไปแกว่งมา พอโกรธเกลียดแค้นเคือง พลังชีวิตเราจะถูกใช้ไปกับอารมณ์ด้านลบ จนทำให้เราหมดแรง หมดความสร้างสรรค์ จิตใจหดหู่เป็นทุกข์ แม้เราจะรู้ดีว่าความโกรธ ความเกลียด ทำให้ใจไม่สงบ แต่บางครั้งเราก็ไม่อาจหลีกเลี่ยง เพราะเราทุกคนต่างเป็นคนธรรมดา ย่อมไม่อาจควบคุมอารมณ์โกรธ เกลียดให้นิ่งได้ แต่ถ้าเราโกรธแล้ว รับมาแล้ว ให้รีบละ รีบวาง โกรธตรงไหนก็วางไปตรงนั้น อย่าเก็บมันกลับมาให้รกใจ หัดละวางเรื่องไม่สำคัญให้เป็นนิสัย และวันต่อไปหัวใจเราจะรู้จักแยกแยะเอง ว่าเรื่องไหนคือปัญหาที่ควรคิดควรทุกข์ เพื่อหาทางแก้ไข และเรื่องไหนที่เราต้องเข้าใจว่ามันคือความธรรมดาของชีวิต